ก็เคยมั่นใจในประสบการณ์ของฉันว่าคงมากพอจะรับมือกับใครก็ได้เรื่องของหัวใจไม่ว่าจะมาไม้ไหนก็รู้ทัน เสมอ เธออย่าคิดนะว่าเธอลวดลายพอ และอย่าคิดว่าคนอย่างฉันจะสน อาจได้พ้นกับหลายคนฉันไม่หลงกลของเธอแน่นอน แค่เพียงลมปากที่เอ่ยคำว่าสายตามองหวานให้ใจหวั่นไหว แต่รู้ไหมอะไรที่ทำให้ฉันต้องแพ้ แค่เพียงรอยยิ้มเล็กๆของเธอครั้งเดียวก็ทำให้ฉันไม่เลี้ยวไปมองที่ใดเธอสะกดฉันไว้ด้วยเวทมนต์ที่ใช้แค่เพียงมุมปาก ไม่เคยจะคิดว่ายิ้มของเธอคนนี้จะทำให้ฉันนั้นห้ามใจยากอย่าขอได้ไหมอย่ายิ้มให้ใครอย่างนี้ฉันขอเลยเธอ
วาเลนไทน์นี้
พวกเรา10 คน
จะไปมอบความรัก
ให้กับคน10 คน
ในรั้วธรรมศาสตร์
ดอกไม้ในมือเรา
อาจอยู่ในมือคุณ
ติดตามภารกิจพวกเราได้
ที่นี่ทาง
TUTV Valentine Project
ครับแล้วตอนนี้ครับเราอยู่กับดาวเดือนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับน้องเหนือครับ
ค่ะวันนี้เรามาดูดาวเดือนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะว่าสวยกว่าจุฬาไหมนะคะ
เสียงโทรโข่งคุณนี่เหมือน
ฉันมั่นใจว่าฉันสวยกว่าดาวจุฬาแน่ๆค่ะ
เสียงโทรโข่งนี้ดังเหมือนกับไข่หอยทอดอยู่แถวบ้านเลยนะครับ
บางคนข้างๆบอกว่าโอ๊ยอีนี่มันหน้าแนะนำตัวก่อนนะคะแนะนำตัวก่อนค่ะ
ชื่อก้อยค่ะคณะสาธารณสุขศาสตร์
ครับ
บอสคณะนิติศาสตร์ครับ
ต้องรัฐศาสตร์ครับ
ฟังซัวนิติศาสตร์ค่ะ
เพนถาปัตย์ครับ
พี่ว่าคงไม่ได้ไปเดินแล้วแหละ
อ๋อเหรอเดินกี่โมงคะเดินกี่โมง
บ่าย 2ครับ
บ่าย 2ตื่นเต้นไหมครับน้องบอยครับ
ตื่นเต้นครับ
นี่คือตัวแทนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะต้องหน้าตาดีเท่านั้น
ใช่
เขาติดต่อดิฉันมาแต่ว่าดิฉันไม่ว่างดิฉันก็มาเป็นพิธีกรค่ะเขาเลยติดต่อให้ดาวพวกนี้มานะคะ
จ้าก้อยตื่นกี่โมงครับวันนี้ครับ
ตื่น9 โมง
9 โมงเช้าโอ้ยังมาทัน
9 โมงรีดเสื้อผ้าทำผมนะคะ
ครับ
เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
ไม่เหมือนพี่เหนือครับพี่เหนือตื่นแต่ตี 4ครับตื่นให้หมามาหอนแล้วครับนอนต่อครับ
ปวดขี้
อุ้ยอ่ะ
ให้เขาฝากนิดนึงเกี่ยวกับฟุตบอลประเพณี ธรรมศาสตร์ปทุมธานีธรรมศาสตร์จุฬา
จุฬา
ฝากไว้นิดนึง
ก็มาเชียร์กันเยอะๆนะครับ ครับผม
ครับ อยากบอกอะไรจุฬาครับน้องฟังสัวครับ
ก็สู้เต็มที่ค่ะ เรามาสู้กัน
ถามเพนอ่ะ
น้องเพนอยากฝากอะไรกับจุฬาหรือว่า อยากฝากอะไรกับพี่บ้างจ๊ะ
ไปตายเถอะพี่
ก็ขอให้นักบอลสู้ๆนะครับ
พี่ล่ะ
ก็สู้ๆกันครับ
แกจะสิงเข้าน้องทำไม
รู้ว่าเขาจงใจบอกหนูแบบว่าสู้ๆ
โอเค
พี่อย่างนั้น พี่คิดมาก
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณดาวเดือนมากค่ะสู้ๆนะคะ
น้องๆครับพี่เหนือครับหายไปแล้วครับไม่รู้ไปไหนครับพี่เหนือไปไหนครับเหนือ
สวัสดีค่ะ มาเข้ามาค่ะ
ผู้ชายครับ
นี่เรามาดูแนะนำตัวก่อนหนุ่มหล่อธรรมศาสตร์ค่ะ ชื่ออะไรนะ ชื่อแน็กชื่อคล้ายกันมาก
พี่อะไร
ชื่อเหนือเหรอ
หนูว่านาวคณะอะไรครับ
SIAT นะคะหนุ่มหล่อจาก SIAT เดี๋ยวเรามาดูคนข้างหลังกัน
ตามมาครับ
นี่ตามมาชื่ออะไรคะ
ชื่อเบนครับ
ชื่อเบนรู้ชื่อมันแฟนเก่าพี่เลยอ่ะโอ้นะคบกันใหม่ไหม
คณะอะไรครับคณะอะไรครับ
คณะแพทยศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์คณะใกล้กันเลยพี่อยู่สาสู
เป็นไงครับเด็กแพทย์เป็นไงครับตื่นเต้นไหมครับกับวันนี้ครับ
ก็ตื่นเต้นครับ
อยากฝากอะไรจุฬาครับ
ก็สู้ๆนะครับ
เอาสู้ๆแล้วของฝั่งเราล่ะครับ
ของเราก็สู้กับเขาไงครับ
อ๋อ
จริงๆแล้วใจอยากบอกว่ากูแพ้มาหลายปีแล้วให้ชนะเหอะยอมแพ้กูเหอะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปแถวเดียวกันไม่ได้
อะไรแล้ว
ชื่ออะไรจ๊ะ
สวัสดีครับ ชื่อเอ็มครับ
อะไรนะ
ชื่อเอ็ม
ชื่อน้องเอมจากคณะอะไร
แพทยศาสตร์ครับ
อ๋อแถวนี้แพทย์มาเลยหรือเปล่าเนี่ย อยากเห็นพี่อย่าผ่านนะ
อ่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับกับงานฟุตบอลประเพณี
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกด้วยอยู่ปีหนึ่งใช่ไหมคะอ๋อเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะดิฉันก็อยู่ปีหนึ่งค่ะ วันนี้มาหาประสบการณ์เหมือนกันมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ไหนครับ
ขอเวลาแป๊บนึงนะคะผู้จัดคิวนะคะเดินตั้งบ่าย 2ขอสัมภาษณ์นิดนึง มาถึงน้องเดือนคนนี้ ได้ข่าวว่าเป็นเดือนนะแนะนำตัวหน่อย
ครับ สวัสดีครับ ชื่อเดียครับ
เสียงคุณนี่ดังมากครับดังไปถึงสนามศุภนะครับ
อ๋อเหรอชื่อเดียชื่อเดียจากคณะอะไรลูก
คณะสาธารณสุขครับ
จากคณะสาธารณสุขศาสตร์
ผมนี่จะบังหน้ามากเลยนะครับเหมือนกับผอ.โรงเรียนสมัยก่อน
ใช่ไงแต่ก่อนดิฉันเป็นทำผมทรงคล้ายๆกันนี่แหละเป็นแบบว่าเป็นเมียเป็นเมียน้อยชาตินี้ไม่เกิดเป็นเมียหลวง
อ๋อ นี่น้องเดียคณะคุณนี่
ใช่เป็นคณะดิฉันเองค่ะน้องเดียจากคณะสาธารณสุขศาสตร์นะคะ เห็นทางนี้เห็นทางนี้คนหนึ่งเดือนมาทางนี้มาทางนี้
อะไรอีกครับ
มาน้องเจมมาทางนี้มาทางนี้นะคะแนะนำตัวหน่อยนิดนึง
สวัสดีครับ ชื่อเจมส์ครับ
คณะอะไรครับ
คณะวิทยาศาสตร์ครับ
ครับ
คณะวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ
อยากบอกอะไรจุฬาครับ
จะชนะอีกเหรอ
แต่คณะอีกเหรอ
อยากบอกอะไรพี่เหนือครับ
น่ารักจุงเบย
น้องเห็นอะไรน้องก็พูดไปอย่างนั้นแหละค่ะดิฉันไม่ตื่นเต้นหรอกเพราะดิฉันโดนชมบ่อย
ครับ น้องคนนี้ ไม่น่าคมนะพูดจาแบบว่า โกหกทั้งเพครับ
อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึงเนาะ
ครับ
อ่ะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้อีกคนนึงนี่ก็เดือนเหมือนกันมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้อ้อมมาทางนี้
ไหนครับ
นี่ก็เดือนเหมือนกันอ่ะแนะนำตัวหน่อยนิดนึง
เหินฟ้าครับ ครับ
น้องเหินฟ้านะคะจากคณะอะไรคะ
คณะอะไรครับ ศิลปศาสตร์ครับ
ศิลปศาสตร์ใช่ไหมคะ
ครับ อยากบอกอะไรครับกับจุฬาครับ
ทีหลังก็ไปจัดใกล้ๆรังสิต
ใช่ครับต่อไปจัดที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ
ร้อนแบบนี้
อ๋อต่อไปจัดสนามของเอบ้างเราบ้างก็ได้
ร้อน อ๋อนะคะ
โอเค
หมดหรือยัง
น้องๆคงตื่นเต้นแล้ว
หมดหรือยังน้องๆตื่นเต้นสู้ๆนะคะน้องๆทุกคน
นี่
เงียบ
<laughs> โอเคครับ
ไปก่อนนะคะ
เมื่อกี้เราครับลืมเอาน้องเหนือครับ
อ๋อลืมไม่ได้เลย
ครับกลับมาแล้วครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ
เขาอยู่ทีวีพูลเกิร์เราด้วยครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อโตครับ
อย่าจับมือพี่สิ
โอ้ยตาย
ชื่อน้องอะไรนะคะ
โตครับ
น้องโต
คณะแพทยศาสตร์ครับ
แน่
จะยอมเป็นศพให้ผ่านเลยลูก
<laughs> พี่เขายอมเป็นอาจารย์ใหญ่ครับตื่นเต้นไหมครับน้องโตครับ
นะคะผ่าพี่ได้
ตื่นเต้นครับ
วันนี้ตื่นกี่โมงครับ
ตื่นเต้น
ตื่น7 โมงครับ
ตื่น 7
ตื่น 7 โมงไม่แพ้จากคณะแพทย์นะคะเป็นเดือนด้วยใช่ไหม
ครับ
อ๋อไหนฝากอะไรกับจุฬาหน่อยนิดนึง
ก็ธรรมศาสตร์ก็สู้กว่าจุฬาอยู่แล้วครับ
ธรรมศาสตร์รู้กว่าจุฬาอยู่แล้วนะคะดูธรรมศาสตร์สวยกว่าด้วยนะคะไปค่ะ สำหรับวันนี้สู้ๆนะคะลูกไปกัน
ครับ และตอนนี้ครับน้องเหนือครับน้องเหนือหายไปแล้วครับไปเอ้าเหนือ
สวัสดีค่ะเข้ามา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 
ไป กลายเป็นนางไม้ในป่าช้านะคะ
เย็นมากตรงนี้เมื่อกี้ร้อนมากมาดูต้นไม้
อ๋อนี่ป่านะครับจุฬาครับ
อ๋อ ดิฉันไม่น่าเชื่อ
ป่าเดียวกันหรือเปล่าครับ
จุ ฬาเขาคัดเลือกแบบว่า เป็นหมอนะเป็นเภสัช
นี่เป็นตอนนะครับ
เอาเภสัชมาเป็นต้นไม้ แล้วเอาศัลยกรรมไปขายยา
มาเบรก เออ
นะคะ
นะจุฬานะ
เดี๋ยวเราแนะนำตัวก่อน
ขึ้นมาเราเลยเป็นตัวแทนเราจุฬา
เดี๋ยวดิฉันอยากรู้ว่าต้นไม้ใบหญ้าเหล่านี้คิดนานไหมคะ คงตามกันนานนะคะดูแล้ว
ขึ้นมาสิครับขึ้นมา
ฉันเชื่อว่าไม่ได้ตั้งลุกขึ้นหน่อยลุกขึ้นหน่อยเร็วๆสปีดจุฬาเร็วๆลูก
เนี่ยแหละครับจะแพ้กันตั้งแต่งานแรก
จะแพ้มันไม่รู้แพ้
แค่โอ้ กันหมดเลยครับ
ทีแรกเจ๊ก็ว่าจะยื่นแล้วแหละเภสัชอะแต่เจ๊รู้ว่าเจ๊งู
ใช่
เจ๊ไม่ทางถึงหรอก
ตอนนี้เจ๊เขาเลยขายยาครับยาคูอยู่แถวบ้าน
เจ๊ขายยาคูแล้วขายยาคุมด้วยไปในตัว นะคะ
เอง
ยากันยุงด้วยยากันยุงด้วยไหม ตลกตลกยากันยุงตลก
จุฬาตลก
มาดันเข้ามาไม่ต้องกลัวเจ๊ดันเข้ามาแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อนไม่ได้มายืนถึงที่ถึงจุฬานะจ๊ะ
คณะอะไรครับ เภสัช
เอาใหม่เอาใหม่จากคณะอะไรครับ เภสัช อ๋อเป็นต้นไม้นะคะเป็นเภสัชนะคะ
ธรรมศาสตร์เราเดี๋ยวจะมีเภสัชแล้ว
เดี๋ยวเราจะมีเภสัชแล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่าคะแนนก็แพ้เขานะคะ
มาในคอนเซ็ปต์อะไรครับ
อ๋อมีคอนเซ็ปต์อะไรอันนี้คอนเซ็ปต์อะไร
อะไรครับ อะไรนะ
ไปตรงนี้ต้นตาตุลาเหรอเนี่ย
ที่ว่าต้นโพ
มันจะมีสีชมพูไม่ใช่เหรอ
ใช่แหละ
อ๋อถ้าไม่ได้อยู่เป็นป่าดิฉันก็เป็นน้ำนะคะดิฉันก็มีคอนเซ็ปต์เหมือนกันค่ะดิฉันรักโลกแต่โลกไม่รักดิฉันค่ะ นะคะ
น้องเหนือรักโลก
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์เขาว่าเขาอยากฝากอะไรให้กับธรรมศาสตร์บ้างเมื่อกี้ธรรมศาสตร์ฝากไปเยอะแล้ว นะคะ น้องตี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 เลย
น้องตี
กลับมหาไทยดีกว่า
อะไรนะกลับมหาไทยเมื่อกี้ได้ยินว่ากลับมหาไทย ให้เจ๊ตั้งพรรคการเมืองใหม่นะคะ
กลับอะไรนะครับ
กลับตลาดไทย
อ๋อกลับตลาดไทยดีกว่าเจ๊อยู่ตลาดไทยด้วยนะเจ๊ก็อยู่เจ๊ก็อยู่
เหมือนเลย
ขอบคุณมากขอบคุณสาวๆหนุ่มเภสัชมากนะคะน้องตีเดี๋ยวเจอกันที่สถานธรรมศาสตร์สายนะคะขอบคุณค่ะ
และตอนนี้ครับน้องเหนือเราอยู่กับใครครับ
อ๋อแล้วอยู่กับใครไม่รู้ไม่รู้จัก
คณะอะไรครับ
จากคณะอะไรลูก
เภสัชศาสตร์
เภสัชอีกแล้ว
ตอนนั้นเภสัช ไม่ได้สัมภาษณ์เธอเลยไม่ได้สัมภาษณ์
ใช่
ตรงนั้นนะคะเภสัชเป็นดอกต้นไม้
ตรงนี้เป็นอะไร
ตรงนี้เป็นแบกรั้ว
เป็นแบกรั้วเป็นควาย
สาวแบกรั้วนะคะโอ้โห
มาในคอนเซ็ปต์อะไรครับอ๋อจะบอกว่าจุฬาเราก็มีข้ออย่างนี้เหรอครับ
อ๋อเขาบอกว่าไงนะคอนเซ็ปต์อะไรลูก
คอนเซ็ปต์
เป็น unity ค่ะ
Unity
เป็นหมายถึงอะไรวะ เป็น unity unity หมายถึงอะไรวะ
อ่ะ
อยู่ในรั้วเดียวกัน
อ๋ออยู่ในรั้วเดียวกันโอ้
แบกกันต่อไป
มีสัตว์อะไรบ้างเนี่ย
มีวัว
มีวัวอ๋ออุ้ยขาด
มาเป็นควายหมดเลย
น้องขาดอย่างหนึ่งขาดตัวเงินตัวทองจ้ะลูก หนูมาเดินกับน้อง
ชอบมากคนนี้มากเลย
ทำไมอะครับ
สวยมากสาวบริษัทที่นี่สวยเนาะ เป็นคณะที่แบบว่าคนสวยเยอะนะคะ
จ้ะเธอช่างพูดเนาะ
ดิฉันคิดว่าทีแรกจะอยากซิ่วมานี่แหละแต่ว่าคะแนนไม่ถึงหรอก
จ้ะขายยาคุมอยู่บ้านอย่างไรดีแล้ว อยากฝากอะไรกับธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ก่อนนิดนึงเอาเลยเต็ม เต็มหน่วย
ปีนี้จุฬาชนะแน่นอนค่ะ
ต้องอยู่นู่น
ปีนี้จุฬาชนะนะแต่ดิฉันจะบอกว่า
บ้า
ชนะทุกปีแล้ว
เบื่อไหม
นะคะแข่งมา6 ปี
ใช่
4 รอบธรรมศาสตร์แพ้อีก2ไม่เคยพบเอาชัยชนะเลย
พระ ใช่ ปีนี้เราก็จะชนะบ้างเนาะ
เตรียมแพ้ซะหน่อยเนาะ โอเคไอติมอร่อยมากนะจ๊ะ
ไอติมใคร
หวานไอติมใคร กล้ากินต่อไหมลูก
ไอติมหนู โอเคเดินไปกินไอติมไปแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อไปครับว่าจะเจอใครครับ
น่ารักมาก เดี๋ยวเราไปดูต่อนะคะขอบคุณชาวจุฬาขอบคุณชาวเภสัชมากค่ะขอบคุณค่ะ